เกอร์สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผม MTR Westwood Airport นะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะมาสรุปในเรื่องเกี่ยวกับ แบบทดสอบเรื่อง เสียงนะครับ ในแบบทดสอบเรื่องเสียงเนี่ย เราก็เคยเรียนกันไปแล้วนะครับ แต่จะทดสอบเฉยๆ ทดสอบ IQ นั่นเองนะครับ นั่นก็คือ
จะรอ 6,000ก่อนจะได้เหลืออีกประมาณ10
Brand Test Brand Test นะครับก็คือ การฝึก IQ นะครับ นั่นคือ Brand Test IQ นะครับ นี่ผมถ่ายไว้ให้ดูเลยนะครับ แล้ว การทดสอบนี้ว่าถ้าเราเนี่ยได้ยินเสียงแล้วนะครับ ส่วนที่อยู่ภายในหูเนี่ยจะส่งเส้นประสาท ยังไงนะครับ อันนี้ก็คือเยื่อแก้วหูนะ เยื่อแก้วหูนะครับ อันนี้ใบหูนะครับ อันนี้รูหูนะครับ ส่วนเยื่อแก้วหูเนี่ยมันจะ สั่นนะครับ ส่วนนี้ก็คือใบหูมันจะรวมเสียงไปยังคลื่น แล้วเข้ารูหูนะครับ ส่วนกระดูกนะครับ ในเรื่องของกระดูกเนี่ยเดี๋ยวผมพูดภายหลังนะครับ ตอนนี้เลยดีกว่าครับ แล้วก็จะมีหลายกระดูกที่คอยเชื่อมต่อกัน แล้วก็ค่อยๆส่งไปยังเส้นประสาทในสมองก็คือคอเคลียนะครับ ซึ่งถ้ามันส่งไปยังสมองแล้วเนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ยสามารถได้ยินเสียงได้นะครับ โดยปกติเราสามารถได้ยินเสียงได้โดยการใช้คอเคลียนะครับ มันจะส่งรวมไปยังเส้นประสาทในสมองครับ แต่ว่า หูชั้นนอก หูชั้นกลาง และหูชั้นในนะครับ อันนี้ก็คือหูชั้นนอก หูชั้นกลาง และหูชั้นในนะครับ ซึ่งมันก็จะอยู่ภายในสมองของคนนะครับ
ผมเอาเอกสารมาให้คุณน่ะลองอ่านหน่อย
ส่วนการทดสอบเสียงดังเสียงค่อยเนี่ย เสียงดังก็คือ แบบว่าคลื่นเสียงมันรวมกันมากนะครับ
คุณเอาเอกสารพวกนี้กลับไปดูนะ
นี่นะครับ อวัยวะที่เรารับเสียงนะครับก็คือหูนะครับ นี่ มันก็จะส่งผลรวมของเสียงเข้าหูทำให้เราเนี่ยสามารถได้ยินเสียงดังและเสียงค่อยได้ นะครับ เสียงค่อยก็คือแบบว่า เสียงค่อยก็คือ lower นะครับ ก็คือแบบว่าเสียงค่อยนะครับ ส่วนในเรื่องของ เดซิเบลเนี่ยเดี๋ยวผมสรุปเป็นคร่าวๆนะครับ
ยังเลยครับ
ส่วนของเดซิเบลเนี่ยมันจะไล่ระดับตั้งแต่ 0% ถึง มากกว่า 140 นะครับ นั่นก็คือ แม้แต่เสียงที่ไม่ได้จะดังมากนะครับ แต่ก็เป็นอันตรายต่อเยื่อแก้วหูนะครับ นั่นก็คือ
ใช่
เส้นประสาทเนี่ยไม่สามารถรับได้จนเกิดอันตรายต่อเยื่อแก้วหูก็คือ 1 เสียงเครื่องบินขึ้น นะครับ 140 เดซิเบล กับเสียงประทัดนะครับ หากเราฟังเป็นเวลานาน 8 ชั่วโมงหรือติดต่อกันหลายวันอย่างเงี้ยเราก็อาจเป็นอันตรายต่อการได้ยินได้นะครับ นั่นก็คือระดับเสียงที่มากกว่า 140 ก็คือ 200 นะครับ เดซิเบล นะครับ ส่วนเสียงที่แม้ว่าจะไม่ได้ดังมาก แต่ก็เกิดความรำคาญหรือหงุดหงิดได้ก็คือ เสียงคุยกัน นะครับ เอาใหม่นะครับ เสียงคุยกันนะครับ เสียงคุยกันเนี่ยก็ก่อให้เกิดความรำคาญหรือหงุดหงิดได้นะครับ กับเสียงสุนัขเห่าหรือหอน
มายั่วท่านประธานอีกแล้วใช่ไหมฉันไปส่งเอกสารค่ะ คุณจะทำอะไรนะ
เสียงที่แม้ว่าจะไม่ได้ดังมากนะครับ แต่ก็ก่อให้เกิดความรำคาญได้นะครับ นั่นก็คือ เสียงคุยกัน เสียงสุนัขเห่าหรือหอนนะครับ เสียงที่แม้ว่าจะไม่ได้ดังมากนะครับ แต่ก็ก่อให้เกิดความรำคาญและหงุดหงิด รวมถึงนอนไม่หลับได้นะครับ นั่นก็คือ สุนัขเห่านะครับ สุนัขเห่าหรือหอนเนี่ยมันก็ก่อให้เกิดความรำคาญได้เช่นกัน แม้ว่าจะไม่เป็นอันตราย นะครับ นั่นก็คือสุนัขเห่าหรือหอนนะครับ สมมุติว่าถ้าเราอยู่ในบ้านแล้วเราได้ยินเสียงหมาหอน หมาเห่าอย่างเงี้ย หมาหอนตอนกลางคืนหมาเห่า นะครับ มันก็เป็นอันตรายเหมือนกันนะครับ ส่วนในตัวของเราเนี่ยก็จะสามารถรู้ได้ทันทีว่ามันเป็นเสียงรบกวนนะครับ ส่วน มาสรุปว่ากันว่า อันตรายต่อการได้ยินคืออะไรนะครับ อย่างเช่น เสียงเครื่องบินบินขึ้นนะครับ เสียงเครื่องบินบินขึ้นเนี่ยมันก็เป็นอันตรายต่อการได้ยินเช่นกันนะครับ นั่นก็คือหูหนวก นั่นเองนะครับ เสียงเครื่องบินบินขึ้นเนี่ย ก็มักจะเป็นอันตรายที่เกิดขึ้นก็คือ หูหนวกนะครับ เสียงเครื่องบินขึ้นเนี่ยก็เป็นอันตรายต่อเยื่อแก้วหูเช่นกันก็คือ หากเราได้รับเสียงดังมากเป็นเวลานาน อาจจะทำให้เราเนี่ย หูหนวกชั่วคราวถึงถาวรก็ได้นะครับ หรือว่าเป็นอันตรายต่อการได้ยินนั่นเองนะครับ ส่วนอย่างต่อมาก็คือ เสียงประทัดนะครับ
โดนไล่ออกด้วยประธานหัวผมไม่ได้ตั้งใจจะทำลาย
เสียงประทัดเนี่ยก็มีระดับเสียงดังมากเหมือนกันนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยมีคนจุดประทัดกันที่ศาลเจ้ากันเยอะมากทำให้เกิดเสียงดังขึ้นนะครับ
ถูกไล่
เสียงประทัดเนี่ยถ้าเราได้ยินเสียงเป็นเวลานานนะครับ อาจจะทำให้เราเนี่ยเป็นอันตรายต่อการได้ยินได้ก็คือหูหนวกชั่วคราวถึงถาวรได้นะครับ
นายยังอยู่ไหม
ส่วนในเรื่องของการสรุปเนื้อเรื่องเสียงนะครับ นั่นก็คือ
ผมตรวจสอบ
เสียงที่แม้ไม่ได้ดังมาก แต่ก็ก่อให้เกิดความรำคาญได้ก็คือเสียงหมาเห่าหรือหอนนะครับ เสียงสุนัขเห่าหอนนะครับ
คุณออกไม่ได้นะ
เสียงคุยกันในห้องสมุดนะครับ
ไปสิไป
ส่วนการทบทวนระดับเสียงนะครับ นั่นก็คือ ไดร์เป่าผมนะครับ
ขอโทษค่ะ
ไดร์เป่าผมเนี่ยมันก็จะเซตระดับเสียงไว้ 90 เดซิเบลนะครับ ซึ่งมันจะมีระดับเสียงที่ดังกังวาน แต่พอเราฟังเป็นเวลานานเราอาจจะเริ่มเป็นอันตรายต่อการได้ยินก็คือแบบว่า ยังไม่หูหนวกก็คือ ถ้าดังมากที่สุดก็คือหูหนวกเลยครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสรุปเนื้อเรื่องเกี่ยวกับเสียงนะครับ ก็สำหรับถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะครับ คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ บ๊ายบายครับ